หลวงตาชุมเป็นพระเกจิอาจารย์สายพระป่ารูปหนึ่งที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันอยู่ในแค่หมู่ลูกศิษย์ลูกหาเท่านั้นถึงจะรู้ว่าท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรูปหนึ่งที่ชอบความสันโดษสมถะไม่วุ่นวายกับใครมากนักตามประสาพระป่ามาตั้งแต่สมัยเมื่อบวชเป็นพระหนุ่มใหม่ๆจวบจนมรณภาพช่วงที่ชราพรรษามากแล้ว และมีประสบการณ์ในการออกธุดงควัตรมาอย่างโชกโชน มีพลังตบะสมาธิสูงยากที่จะยังถึงอีกรูปหนึ่ง ช่วงที่ท่านมีพรรษาได้สักห้าสิบกว่าๆ หลังบวชเป็นพระและออกธุดงค์ไปทั่วแคว้นแดนสยามไม่ว่าจะเป็นฝั่งเขมรลาวพม่า ท่านก็ได้มีศิษย์ที่เป็นสามเณรขอติดตามไปด้วยรูปหนึ่งช่วงที่ย้อนกลับไปจำพรรษาอยู่ที่บ้านเกิดซึ่งก็คือลูกหลานของชาวบ้านในหมู่บ้านเกิดของท่านเองช่วงนั้นก็ถือว่าท่านมีอภิญญาปาฏิหาริย์จนทำให้ชาวบ้านเกิดความเลื่อมใสแล้วแต่ท่านไม่ชอบที่จะอยู่ประจำในวัดมากนัก ออกพรรษาก็จะเก็บสัมภาระอัฐบริขารธุดงค์หายไปตั้งแต่เช้าตรู่ทุกครั้งไม่เคยมีใครรู้ว่าท่านธุดงค์ไปทิศทางไหนครั้นเมื่อสามเณรติดตามท่านไปในคราวนั้นหลวงตาชุบท่านก็พาสามเณรธุดงค์ขึ้นไปทางภาคอีสานข้ามไปยังฝั่งลาว และลัดเลาะฝั่งแม่น้ำโขงค่ำไหนก็ปักกฎบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ที่นั่นล่องลงไปจนถึงลาวใต้จนสุดท้ายก็ข้ามไปยังฝั่งเขมร เห็นป่าในฝั่งเขมรติดกับลาวเงียบสงบดีท่านก็เลยกำหนดจิตขอปรากฏอยู่บำเพ็ญเพียรณป่าแถบนั้นตามที่ตั้งจิตอธิษฐานขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่อยู่ในบริเวณนั้นไว้ถึงเจ็ดคืน เพื่อให้สามเณรได้มีโอกาสได้พักด้วย เพราะเพิ่งจะออกธุดงค์เป็นครั้งแรกและเดินทางไกลโดยที่ตลอดเวลาได้พักเพียงแค่ราตรีเดียวเท่านั้นป่าแถบนั้นคงไม่เคยมีชาวบ้านหรือว่าพรานเข้าไปล่าสัตว์มาก่อนถึงได้มีร่องรอยเท้าสัตว์ป่าหากินอยู่อย่างมากมายหลายชนิด คงเป็นที่ที่มันคิดว่าปลอดภัยสำหรับสัตว์ป่าอย่างพวกมัน จากการถูกตามล่าแต่สำหรับพระธุดงค์ผู้ทรงศีลอย่างท่านไม่ได้สนใจว่าจะมีอันตรายจากสัตว์ป่าแต่อย่างใด เพราะต่างก็ไม่เคยรบกวนซึ่งกันและกันสัตว์พวกนั้นคงจะรับรู้พลังเมตตาจิตที่ท่านแผ่ให้ไม่ว่าจะเป็นป่าพื้นที่ไหนๆหรือว่าสัตว์ป่าดุร้ายก็ไม่เคยมาย่ำกลายรบกวนแต่สิ่งที่ทำให้หลวงตาชุมภูมิใจเป็นอย่างมากก็เห็นจะเป็นสามเณรน้อยที่ติดตามท่านมา แม้ว่าจะเป็นเด็กไร้ซึ่งประสบการณ์หรือแม้แต่ตบะบารมีแต่กลับไม่มีความหวาดกลัวหรือสะทกสะท้านต่อสิ่งใดๆทั้งสิ้น มีความมุ่งมั่นตามคำสอนของหลวงตาชุบอย่างเคร่งครัดจนเป็นที่รักใคร่ ผ่านไปสามคืนหลังจากที่ปักกฎอยู่ป่าบริเวณริมชายแดนลาวเขมรก็ไม่มีสัตว์ป่าหรือว่าสิ่งเร้นลับอะไรเข้ามารบกวนแต่เหมือนว่าในป่าอันเงียบสงบแห่งนั้นจะไม่ได้มีเพียงแค่หลวงตากับสามเณรน้อยเท่านั้นที่ชอบความเงียบสงบวิเวกของผืนป่า ยังมีพรานเขมรที่ชอบเข้าไปฝึกจิตเพื่อเพิ่มพูนพลังอาคมไสยเวทของตนนอกเหนือจากการเป็นพรานล่าสัตว์อยู่ในป่าบริเวณอื่นๆจนมักจะเข้าไปหมกตัวอยู่กับป่าที่มีความเงียบสงบอยู่ก่อนแล้วมานานและไม่เคยล่าสัตว์ป่าในแถบนั้นสัตว์ป่าถึงได้อยู่กันได้อย่างสงบจิตของหลวงตาชุบท่านสัมผัสจิตของผู้ที่มีพลังอาคมได้ในคืนนั้นแต่ท่านก็ไม่ได้สนใจเพราะดูจะไม่ได้มีความอาฆาตมาตร้ายอะไรกับท่านและสามเณร และพรานผู้นั้นก็ไม่ทราบว่าหลวงตากับสามเณรมานั่งภาวนาอยู่ในป่าเดียวกัน โดยความที่อาจจะอยู่ห่างกันและไม่ได้มีญาณสมาธิขั้นสูงใดๆที่จะรับรู้ได้อย่างกับหลวงตาชุบซึ่งเป็นพระผู้มีญาณสมาธิจากการบำเพ็ญเพียร ไม่ใช่แค่การท่องบนอาคมไสยเวทเพียงเพื่อต้องการความเข้มขลังเท่านั้นแต่หลวงตาชุมท่านสัมผัสพลังอาคมไสยเวทของพรานผู้นั้นได้ว่ามีความเข้มขลังไม่น้อยเลยทีเดียวสมกับคำล่ำลือถึงอาคมของเขมรอย่างแท้จริงที่ใครๆต่างก็ยอมรับกัน คืนที่สี่หลังจากที่หลวงตาคิดว่าต่างคนต่างก็ไม่มายุ่งเกี่ยวกัน แต่โดยความบังเอิญว่าผีไพรผีป่าสองตนที่พรานผู้นั้นปล่อยออกมาเพื่อดูแลความปลอดภัยในผืนป่าและปกป้องสรรพสัตว์อยู่ในป่าแถบนั้น มาพบเจอเข้ากับหลวงตาชุมกับสามเณรที่กำลังนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่ปีศาจสองตนถูกอาคมกำกับสั่งให้ดูแลป่าและสรรพสัตว์เมื่อเห็นว่ามีผู้บุกรุกจึงได้พุ่งเข้าหมายจะทำร้ายหลวงตากับสามเณร แต่ว่าร่างอันดำทะมึนของมันทั้งสองกลับกระเด็นออกไปเมื่อพุ่งเข้ามาถึงในเขตที่หลวงตาชุมท่านกำหนดจิตไว้กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดราวกับถูกเปลวไฟแผดเผา คู่เดียวก็เงียบหายไป หลวงตาท่านวางอาคมกำหนดจิตเอาไว้ให้หวาดกลัวไม่ได้คิดว่าจะทำร้ายสิ่งใดๆก็ตามที่กำกลายเข้ามาให้ถึงตาย แต่ว่าผีร้ายทั้งสองกลับพุ่งเข้ามาอีกครั้งไม่ได้เกรงกลัวพระผู้ทรงญาณบารมีแม้แต่น้อยมันพากันพุ่งเข้ามาครั้งที่สองร่างของมันทั้งสองก็ถึงกับลุกไหม้ด้วยเปลวไฟพวยพุ่งท่วมร่างแหกปากร้องลั่นก่อนจะพุ่งหายไปในป่าด้านในทันที ร่างของมันทั้งสองหล่นลงไปกองอยู่ที่พื้นใต้นั่งห้างของพรานเขมรทั้งเปลวไฟทั้งเสียงร้องลั่นทำให้พรานเขมรต้องใช้อาคมดับไฟให้ถึงได้รู้ว่าผีป่าผีไพรสองตนนั่นถูกไฟอาคมมาแต่ว่าไม่ทราบว่าเป็นของใครแต่ดูว่าคนผู้นั้นต้องไม่ธรรมดาแต่ที่แน่ๆต้องเป็นผู้บุกรุกแน่ๆเพราะผีสองตนนั้นไม่สามารถที่จะออกจากป่าได้ด้วยอาคมของตนที่สะกดเอาไว้เมื่อพรานเขมรดับไฟให้แล้วมันทั้งสองก็พุ่งหายไปด้วยความหวาดกลัวพอรู้จากพิษสงของไฟอาคมจากหลวงตาชุมเขาแล้ว พรานเขมรถึงอยากจะรู้ว่าใครหาญกล้าบุกรุกเข้ามาในถิ่นของตนใช้เวลานั่งบริกรรมอาคมไสยเวทของตนเองอยู่ไม่ถึงสิบนาทีบนนั่งห้างจู่ๆก็พุ่งล่างลงไปจากนั่งห้าง และหายวับไปอย่างน่าฉงนอาคมไสยเวทของพรานผู้นี้ดูไม่ธรรมดาเช่นกัน คู่หนึ่งล่างก็มาโผล่อยู่ใกล้ๆกับหลวงตาและสามเณรที่ปักกฎอยู่ถึงได้รู้ว่าเป็นพระสงฆ์แต่พรานเขมรไม่ได้มีจิตที่คิดอาฆาตมาตร้ายมาแต่เดิม เมื่อเห็นว่าเป็นพระก็เพียงแค่อยากจะรู้ว่าท่านจะมีญาณบารมีมากแค่ไหนจึงได้นั่งบริกรรมอาคมไสยเวทของตนเผชิญหน้ากับหลวงตาชุมที่ท่านยังคงนั่งนิ่งไม่ได้สนใจว่าจะมีผู้ใดมาเยือน มีเพียงแค่สามเณรน้อยเท่านั้นที่ลืมตาและลุกเดินออกจากกฎ ดิ่งหายเข้าไปในความมืดด้านหน้าบริเวณที่พรานเขมรนั่งบริกรรมอาคมไสยเวทอยู่ จู่ๆร่างพรานเขมรก็ลุกพรวดพลาดกระโจนเข้าใส่สามเณรน้อย ที่ร่างของสามเณรน้อยก็หายวับขึ้นไปนั่งค่อมอยู่บนร่างของพรานเขมรที่บัดนี้ได้กลายร่างเป็นวัวกระทิงป่าดวงตาแดงฉาน ร่างสามเณรเองก็กลายเป็นพญาวานรร่างใหญ่พอๆกับร่างของคนไปเช่นกันมือจับแน่นไว้ที่เขาทั้งสองของกระทิงป่าไม่ยอมปล่อยแม้ว่ากระทิงป่าจะดูเกี่ยวกาดกระโจนสะบัดอย่างไรก็ไม่มีทางทำให้พญาวานรหลุดออกไปได้เสียงต้นไม้แตกหักล้มลงด้วยแรงชนแรงฟาดของวัวกระทิงป่านั่นดังลั่นไปทั่วบริเวณนั้นอยู่นานเป็นนานไม่มีทีท่าว่าจะหยุดไม่มีใครยอมแพ้ใครง่ายๆและไม่สามารถทำให้พญาวานรหลุดออกไปจากลำคอของตนได้ จนสุดท้ายป่าคงจะลาบไม่มีชิ้นดีเป็นแน่พญาวานรจึงได้ออกแรงหักเอาเขาอันแหลมคมของวัวกระทิงป่านั่นออกมาข้างหนึ่งแล้วก็กระโจนลงไปยืนจังก้าท้าทายอยู่ด้านหน้า แทนที่วัวกระทิงป่าจะพุ่งเข้าใส่ด้วยอาการเกรี้ยวกราดแต่กลับถอยห่างออกมาคืนร่างกลับเป็นคนเช่นเดิมพร้อมๆกันกับสามเณร เขาวัวกระทิงที่ถูกหักออกมาอยู่ในกำมือของสามเณรน้อยนั่นจู่ๆก็กลายเป็นเส้นผมของตาพรานเขมร ที่บนหัวนั่นเส้นผมของพรานเขมรก็หายแหว่งไปแถบหนึ่งเหมือนถูกกระชากจนขาด และเหมือนจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรพรานเขมรเดินตามสามเณรน้อยกลับมาที่กฎ แล้วก็ก้มลงกราบหลวงตาชุมที่ท่านลืมตานั่งยิ้มรออยู่ก่อนแล้วส่วนสามเณรเดินเข้ากฎของตนเองไปอย่างงงๆเหมือนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา รู้สึกเหมือนว่าเกิดเป็นจินตนาการขึ้นในสมาธิแต่มันกลับเหมือนว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง จนหลวงตาชุมท่านมาบอกเอาในภายหลัง แต่ตอนนั้นปล่อยให้พรานเขมรพูดคุยสนทนาอยู่กับหลวงตาชุมท่านอยู่ครู่ใหญ่ๆพรานเขมรถึงได้ขอตัวลากลับพอดูท่าจะดึกและรบกวนเวลาภาวนาของหลวงตาท่านมามากพอสมควรแล้วหลังจากคืนนั้นช่วงเวลาที่เหลือพรานเขมรก็ยังเอาอาหารมาถวายให้กับหลวงตาชุมกับสามเณรน้อยอยู่ทุกเช้า และอยู่สนทนาด้วยจนสายๆของทุกวันก็ลากลับ ก่อนที่หลวงตากับสามเณรจะออกจากผืนป่าเขมรแห่งนั้น พรานเขมรตั้งใจจะบวชเป็นพระสงฆ์อยู่ในพระพุทธศาสนา เลิกฆ่าสัตว์ไปตลอดชีวิตที่เหลือก็เลยขอให้หลวงตาปลงผมให้เพื่อเป็นพิธี หลังจากวันนั้นก็ได้กลับเข้าไปบวชอยู่ในวัดแห่งหนึ่งในฝั่งเขมรตามที่ได้ตั้งใจไว้ เลิกใช้และยุ่งเกี่ยวกับอาคมไสยเวทของตนที่มีอย่างเด็ดขาด มุ่งเน้นเพียงแค่ภาวนากรรมฐานตามแบบพระพุทธศาสนาเพียงอย่างเดียวเท่านั้น สามเณรน้อยติดตามและปฏิบัติหลวงตาชุมจนท่านมรณภาพและมีอายุได้อุปสมบทเป็นพระออกธุดงค์หายไปหลายสิบปีกลับมาช่วงชราเหลือแต่เพียงชาวบ้านรุ่นๆเดียวกันเท่านั้นที่พอจะจำได้อยู่จำวัดที่บ้านเกิดไม่ไปไหนอีกเลย